สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะมือนี้เนาะค่ะคุณป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะก็ได้ส่ง แนวทางของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนมาให้ด่วนๆให้ฝากต้อนพี่น้อง เอฟ ซี ให้เอาลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะค่ะป้าฝันแม่นเนาะค่ะก็ได้โทรมาบอก ด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องบอกให้เอาลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันได้เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะคุณป้าว่าก็ให้เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะอันก็มีเขามีรุดเนาะค่ะพี่น้องมันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ แอดก็เลยว่าบ่เป็นหยังเนาะคุณป้าเนาะก็เป็นเพียงแนวทางค่ะ เอฟ ซี ก็รอคอยอยู่ เอฟ ซี ก็ถามอยู่ว่าได้แนวทางของคุณป้าฝันแม่นโคราชมาไป เนาะค่ะแอดก็เลย เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ในมือนี้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้าเนาะค่ะพี่น้องจะเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้องก็ค่อยเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะเดี๋ยว รอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะว่าคุณป้าฝันแม่นให้ ตัวใดเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องจะให้มากี่ชุดกี่หางเนาะค่ะพี่น้องก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องแต่แอดเขียนวันที่ก่อนนะคะ ค่ะก็รอลุ้นไปพร้อมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะใจเย็นๆเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะของคุณป้า ฝันแม่นโคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่ก็เขาเลขวิ่งเนาะค่ะของคุณป้ากับเขาเลขวิ่งอยู่ค่ะสายวิ่งสายจวดกับยาพาดเนาะค่ะ วิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้องของคุณป้าฝันแม่นเนาะค่ะพี่น้องก็เขาเด้อเขา เลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเขาเลขวิ่ง ของคุณป้าฝันแม่นเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวแอดเขียนวันที่แป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะคุณป้าก็ให้มาเน้นๆเลยค่ะงวดนี้เนาะค่ะให้มาแค่บ่กี่หางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสามตัวมีอยู่สองชุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สามตัวมีอยู่สองชุดเนาะค่ะ สองตัวมีอยู่สามชุดเนาะค่ะเน้นๆเลยค่ะพี่น้องกระซำกับตัวเดียวกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็ค่อยเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมกันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ของคุณป้าฝันแม่น จากโคราชด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง ด่วนๆสายด่วนจากโคราชเนาะค่ะให้เอาแนวทางมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะของคุณป้าฝันแม่นค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะค่ะก็มารับชมไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะนี่ค่ะของคุณป้าโคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะ ก็ได้ให้มาเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะ อ่านให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะ หนึ่งพฤศจิกายนหกห้าเนาะค่ะป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะ บนล่างวิ่งลูดเนาะค่ะสามกับเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะอาจจะมานำกันก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าพลาดเนาะค่ะพี่น้องอาจจะมานำกันก็ได้เด้อค่ะ จับคู่เนาะค่ะมีสามสาม สามสอง สามเจ็ดเนาะค่ะ สามตัวให้มาสองชุดคือสามแปดสี่เนาะค่ะ สี่สามสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ้งวิเคราะห์เบิ้งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกระจาดคัดกับผ่านเนาะค่ะพี่น้อง คุณป้าฝันแม่นโคราชก็ให้มาเพื่อที่จะเป็นแนวทางเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีชัยเนาะค่ะช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่ว่าหาเงินยากเนาะค่ะพี่น้องเงินทองก็หายากโรคภัยไข้เจ็บก็มาหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ในประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้าเนาะค่ะ ค่ะป้าก็ได้ส่งมาเนาะค่ะแอดก็ได้เอามาลง คลิปให้พี่น้องได้รับชมกันแบบด่วนๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแบบด่วนๆเลยที่พี่น้อง เอฟ ซี ถามเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะที่พี่พี่น้อง เอฟ ซี ถามและพี่น้อง เอฟ ซี รอคอยเนาะค่ะพี่น้องว่าคุณป้าฝันแม่นโคราช ได้มาหรือปะยังเนาะค่ะพี่น้องได้มาหรือยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี้ก็ได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ เข้าไปรับชมทาง ช่องคองพารวยเลยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะนี่แอดก็ได้เอามาลงให้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะคุณป้าก็ว่า เราว่าฝันดีอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะฝันดีเนาะค่ะงวดนี้ บ่พลาดแน่เนาะค่ะพี่น้องคุณป้ารับประกันเนาะค่ะพี่น้อง ว่าบ่พลาดแน่เนาะค่ะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เลยว่าสั่นพี่น้องค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปหาจับลอตเตอรี่ไว้เลยว่าสั่น เพื่อมีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะว่าสั่นค่ะ ก็ลองเอาไป วิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะนี่คุณป้าก็ได้บอกมา แบบนี้เนาะค่ะแอดก็เลยเอามา แจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับทราบกันเนาะค่ะว่าคุณป้า มั่นใจเนาะค่ะและฟันธงให้เลยเนาะค่ะพี่น้องตัวที่วงกลมนี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ค่ะแอดก็ได้เอามาให้พี่น้องได้ รับชมกันหลายๆสำนักเนาะค่ะมักสำนักไหนกับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องก็เอามานำเสนอเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีชัยเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องก็ เห็นกันชัดบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็นชัดไหมคะ ค่ะเห็นชัดบ่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ ตัววงกลมนี่แหละค่ะคุณป้าได้เน้นคักแล้วเนาะค่ะ ค่ะยิ่งไกลวันมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยเนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัย จับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะยิ่งใกล้วันเข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องแต่อีกบ่กี่วันเนาะค่ะ พี่น้องก็คงจะ โชคดีมีชัยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดจะสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ หนึ่งพฤศจิกายนหกห้าป้าฝันแม่นโคราชเนาะค่ะบนล่างวิ่งลูดเนาะค่ะ สามกับเจ็ดเนาะค่ะกระเด็นสามกับเจ็ดเท่าๆกันเลยเนาะค่ะจับคู่ค่ะสามสาม สามสองสามเจ็ดเนาะค่ะ สามตัวมีสองชุดคือสามแปดสี่สี่สามสองเนาะค่ะเน้นที่สามสองสามเจ็ดสามสามเป็นตัวรองเด้อค่ะ สามตัวกันเน้นเท่าๆกันเลยค่ะสามแปดสี่เนาะค่ะสี่สามสองเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้พี่น้อง เอฟ ซี มักกระจัดคัดกระผ่านเนาะค่ะก็เป็นเพียงแนวทางกับวิเคราะห์เบิ้งใช้สติเบิ้งเนาะค่ะ เพื่อที่ว่าสิบ่เป็น มาเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆเนาะค่ะเฮงๆปังๆกันตลอดไปเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ